พระสมเด็จวัดระฆังโคสตารามถือเป็นพระองค์ประธานในพระชุดเป็นจภาคีจะสร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมรังสีพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จวัดระฆังมีมากมายทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนับว่าเป็นพระเครื่องยอดนิยมอันดับหนึ่งตั้งแต่มีวงการพระเครื่องมาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่พระนครศรีอยุธยาท่านมีอายุยืนยาวนานถึงห้าแผ่นดินโดยในสมัยรัชกาลที่ห้าท่านเป็นหนึ่งในบุคคลไม่กี่คนที่อยู่ทางเห็นรัชกาลที่หนึ่งพระองค์จริงทั้งนี้เมื่อถึงคราวที่ท่านอุปสมบทรัชกาลที่หนึ่งทรงพระเมตตารับเป็นนาคหลวงอุปสมบทที่วัดพระศรีรัตนาศ,าศาสดารามและท่านนั้นเป็นสิทธิของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนพระสังฆราชองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นผู้สร้างพระสมเด็จอรหังขึ้นทั้งนี้ว่ากันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้ดำเนินรอยตามการสร้างพระเครื่องตามสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถือ่อนในปีพุทธศักราช2407ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์หลังจากนั้นสองปีในปีพุทธศักราช2409ท่านได้เริ่มสร้างพระสมเด็จวัดระฆังโคสตารามขึ้น